วรุตาอดใจไม่ไหว ขอชิมก่อนค่ะ อืม เขาคล้ายลักษณะน้อยหน่า แต่มีกลิ่นหอมมาก คือหอมมากๆ หอมอโรมามาก แล้ว รสชาติก็จะมีหวานอมเปรี้ยว อืม สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วหลังจากคลิปที่วารุตาไปเดินตลาดนัด แล้วก็ได้ไปเจอทุเรียนเทศ แล้วก็มีคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเข้ามาหลายคนบอกว่าเป็นผลไม้แปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือทุเรียนเทศนี้เรียกว่าเป็นทุเรียนน้ำของป้าขวัญเรือน รวมถึงน้องเอกบอกว่าเป็นน้อยหน่าออสเตรเลีย วันนี้วารุตาจะพาทุกคนไปรู้จักทุเรียนเทศกันแบบถึงเนื้อถึงตัว นั่นก็คือไปถึงต้นเขาเลยค่ะ แล้วก็วารุตากำลังจะบอกว่าหลังจากนั้น วารุตาก็จะมาชิมลูกที่ซื้อมาจากตลาดนัดให้ดูด้วย วารุตาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกับวารุตาด้วยกันค่ะ ก่อนจะไปสวนเพื่อนบ้านมาดูสวนของเราเองก่อนค่ะ นี่คือต้นทุเรียนเทศ ต้นของเขายังเล็กอยู่นะคะ น่าจะอีกประมาณอีกสักสองปีวารุตาคิดว่าน่าจะได้กินผลของเขาค่ะ มีต้นเดียวไม่พอเราต้องเผื่อตายด้วยค่ะ นี่คือต้นที่สอง ต้นนี้จะโตกว่าต้นแรกนะคะ ส่วนต้นใหญ่ที่โตแล้วแล้วก็มีลูกด้วยนั่นก็ของเพื่อนบ้านไปลุยกันเลยค่ะ ไปเคาะประตูเพื่อนบ้านเพื่อที่จะมาทำความรู้จักต้นทุเรียนเทศทุเรียนน้ำหรือน้อยหน่าออสเตรเลียกันค่ะ นี่คือบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ ตามหาต้นทุเรียนเทศด้วยกัน เพื่อนบ้านอยู่ไหมอะ อุ้ยหมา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 อุ้ยตกใจหมา โอ้ยเองโอ้ยขวัญขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัวที่ขวัญวรุตาไม่ใช่ขวัญไอ้เจ้านี่คือเจ้าชื่ออะไรเธอ เจอชื่ออะไรเธออยากเข้ามานะนี่นี่นี่มีมีไม้อยู่เองอย่ายุ่งนะ พี่ดุลเคยกินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆเหรอคะกินตอนไหนคะ ตอนสุกอ๋อ นี่คือต้นทุเรียนเทศของเพื่อนบ้านดูนี่ ห้อยกันต่องแต่งต่องแต่งลูกแบบนี้เลยค่ะ นี่แบบนี้เลย ดูลูก ดูลักษณะห้อยของเขา นู่นมุมนู้นก็เต็ม มุมนู้นก็เต็ม ซูมดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ผิวของเขาเหมือนกับทุเรียนเลยค่ะ ดูสองลูกนู้น อุ้ยดูลูกนู้น กำลังห้อยกำลังห้อย นู้นสองลูกนู้นก็กำลังห้อย จากที่ดูลักษณะของต้นนะคะ สูงต้นเขาน่าจะสูงอยู่ที่ประมาณสิบเมตรได้ค่ะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบของเขาไม่เหมือนใบน้อยหน่านะคะ ลำต้น คุณประชุมทำอะไร หันมายิ้มหวานเชียว จะเก็บมะขาม วรุตาติดใจมะขามต้นนี้ เดี๋ยวขอไปเก็บสักหน่อยนะคะ เก็บใต้ต้น จะมีให้วรุตาไหม ยังพอมีให้เก็บ ลูกเล็กลูกน้อย โอ้โห อันนี้ยังไม่สุกเลย อ่ะ เก็บแล้วก็เก็บเลย มะขามเจ้านี้เขานะคะ อร่อยวรุตามาเก็บกิน คือขอเขาครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ คุณประชุมมาช่วยวรุตาเก็บ คุณประชุมได้ฝักใหญ่เลยเหรอ ไหนดูดิ โอ้ย
มาทีหลัง
ขอดูชัดๆสิ งามแต่ โอ้ยเนื้อเต็มเนื้อเต็ม อะ โอ้โห นู้นไง โอ
เอาไอ้กรร้ไกรที่ซื้อมาวันนั้นไง
ย ใช่ ดูนี่ โอ้ยยังเต็ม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  โอ้ยดูคุณบัวชุมกิน ไหนดูดิ ไหนดูดิ ดูหน้า เวลากินเป็นยังไง
อืม
มันเปรี้ยวไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไหน เปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยว หืมได้เป็นยังไง รสชาติเป็นไงคุณบัวชุม โอ้โห ทำไมนึกนานจังวะ
อมอยู่
อมอยู่
อมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋อ อมอยู่ อ๋อ อมเปรี้ยวอมหวาน โอเค โอเค เป็นไง รีดใกล้เสร็จยัง
อืมมันได้สองตัว
โอ้โห นี่เธอขอโทษเถอะ เสียงควายจริงๆใช่ไหม คือเสียงเขาร้องเหมือนไม่ใช่ควายเลยอะ เขาร้องแบบนี้ เออแง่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 อะ
ร้องหาเพื่อน
โอ้ยใครเคยได้ยินเสียงควายแบบนี้บ้างคะ น่าสงสารจังค่ะ ได้รู้จักทุเรียนเทศทุเรียนน้ำน้อยหน่าออสเตรเลียกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ อุ้ย <laughs> วารุตาจะหยิบขั้วหลุดเลย ถึงคราวชิม แล้วลูกนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะเหมือนรูปหัวใจ ยี่สิบบาทซื้อมา ถึงคราวผ่ากันเลยค่ะ อุ้ย ดูเนื้อ เป็นแบบนี้เลย เหมือนน้อยหน่ามากเลยค่ะ อืม ดูเนื้อเขาแบบน้อยหน่า น้อยหน่า น้อยหน่าชัดๆเลยค่ะ ปอกเปลือกแบบนี้ หืม อุ้ยแต่เนื้อเขามันเหมือนกับเป็นปุยฝ้ายมากเลยอะ โหแบบหอมอะ หอมเหมือนกับ อะไรอะหอมมากอะ วรุตาอดใจไม่ไหว ขอชิมก่อนค่ะ อืม เขาคล้ายลักษณะน้อยหน่า แต่มีกลิ่นหอมมาก คือหอมมากๆหอมอโรมามาก แล้ว รสชาติก็จะมีหวานอมเปรี้ยว อืม โอ้โห เป็นผลไม้อีกตัวหนึ่ง ที่วรุตากำลังจะบอกว่าน่าจะเป็นผลไม้ที่วรุตา ชอบ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับผลไม้ทั่วไปที่เราเคยกิน แล้วเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเหมือนกับ เนื้อมันไม่ใช่เหมือนเนื้อน้อยหน่า แต่เป็นเนื้อเหมือนเนื้อแบบ ไม่ไม่ใช่ยุ่ยยุ่ยอ่ะแบบเป็นฝ้ายแบบเนี้ย มันเป็นแบบฝ้ายอ่ะ อืม เนื้อเขาจะเหมือนกับ เนื้อของจำปาดะ คือจะเป็นแบบเหมือนเป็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 นหยากไย่เป็นใยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมล็ดของเขา น้อยหน่าชัดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดของเขา แล้วอยากจะบอกนิดหนึ่งนะคะ ผลไม้แบบนี้ที่มีกลิ่นแบบเนี้ย พอเขาเริ่มใกล้จะสุก แมลงจะเริ่มมา แมลงหวี่ อืม หอม น่าสนใจ เปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ เรากินคือไม่เลี่ยนประมาณนั้น ป้าขวัญเรือนบอกว่าป้ากินกับเกลือ แต่สำหรับวารุตานี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ คือกลมกล่อมไม่ต้องใช้อะไรเป็นตัวช่วย อืม ป้าขวัญเรือนบอกว่าของป้าลูกเล็ก ผูกแถวภาคกลาง เวลาทานก็กินคู่กับเกลืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนของน้องเอกบอกว่าเป็นน้อยหน่าออสเตรเลีย เธอก็เคยกินแต่น้ำ แต่ไม่เคยกินลูกแบบอย่างนี้ อร่อยค่ะน้องเอกลองดูนะคะ ลองดู อืม บอกว่าไม่เคยเห็นชื่อก็ยังเรียกต่างกันเลยค่ะ ทุเรียนเทศทุเรียนน้ำแล้วก็น้อยหน่าออสเตรเลีย ก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเขามาจากไหนมาจากประเทศออสเตรเลียหรือเปล่า ใครมีข้อมูลยังไงช่วยแนะนำวารุตาด้วยนะคะ อืม เม็ดของเขา เดี๋ยววรุตาจะเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะ แล้วมาคอยดูด้วยกันว่าเขาจะแตก กอแตกต้นอ่อนให้วารุตาไหม เรียบร้อย สี่กระถาง ลุ้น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 ค่ะ
รดน้ำสักหน่อยเพื่อความชุ่มชื้น
ยังไงก็ ใครที่เจอผลไม้ตัวนี้นะคะ อย่าลืม เอ่อลองซื้อไปรับประทานดูนะคะ อาจจะทำให้ชีวิตเราได้เจอกับสิ่งใหม่ๆก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ผลไม้ที่เราหาเห็นเจอได้ตามท้องตลาดทั่วๆไป ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกายใจและก็เงินให้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวารุตาด้วยกันนะคะ เข้ามาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกับวารุตาด้วยกัน เพราะว่าในช่วงสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้มองไปทางไหนก็มีแต่ปัญหา มองไปทางไหนก็มีแต่ความทุกข์ระทมกันทั่วหน้าค่ะ หันกลับมาอยู่กับตัวของเราเองอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราทำให้เขาได้มีความสุขแล้วเมื่อเขามีความสุขเราก็จะมีความสุขตามเขาไปด้วยค่ะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆไม่ต้องสลับซับซ้อนอะไรมาก แค่มองไปข้างนอกเราก็ยุ่งยากใจเหลือเกินแล้วค่ะ ใช้แบบง่ายๆอยู่แบบง่ายๆสบายๆค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย